ปี 2567 ไม่ใช่แค่ปีธรรมดา แต่มันคือปีมะเสงที่ซินแสดร.ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลฟันธงเอาไว้ว่า นี่คือปีแห่งการหักหลัง การช่วงชิงผลประโยชน์ และความไม่จริงใจ ที่สำคัญกว่านั้น เราได้เข้าสู่ยุค 9 ยุคแห่งกรรมสนองกรรมอย่างเต็มตัว ยุคนี้จะกินเวลายาวนาน 20 ปีเต็ม ใครทำกรรมอะไรไว้จะต้องได้รับผลกรรมนั้น สิ่งที่เคยปกปิดไว้จะถูกเปิดเผยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทนายความ ตำรวจ พระ หรือแม้แต่นักการเมือง และคำทำนายที่น่ากลัวที่สุดคือ อาจมีปัญหาถึงขั้นที่อาวุธระเบิดปืนไฟจะต้องเกิดขึ้น เรามาดูไทม์ไลน์รายเดือนที่ซินแสได้เตือนเอาไว้ เดือนกรกฎาคมเดือนมะแหม่หรือเดือนแพะรับบาป ที่จะมีคนต้องออกมารับผิดแทน และเดือนนี้คือเดือนที่ชงกับดวงของคุณทักษิณชินวัตรโดยตรงทำให้สถานการณ์ของท่านหนักหนาสาหัสที่สุด ถัดมาเดือนสิงหาคม เดือนโวก ที่เปรียบเหมือนหนุมานเผาลงกา จะเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนไปทั้งบ้านเมือง และเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ชงกับดวงเมือง และดวงของคุณแพทองธารชินวัตรแบบเต็มๆ และจุดไคลแม็กซ์คือเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน เดือนจอและเดือนกุล ที่เรียกว่าตุลาอาถรรพ์เดือนธาตุไฟ ที่ซินแสเป็นห่วงว่าจะเกิดความวุ่นวายจากมวลชน หรืออาจมีการปฏิวัติเงียบที่ทหารต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ดวงชะตาของบุคคลสำคัญ เริ่มจากคุณแพทองธารชินวัตร ซินแสฟันธงว่าดวงของคุณแพทองธารช่วงนี้ย่ำแย่ถึงขีดสุด โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนั้นหนักหนาจนแทบจะไม่ผ่าน และคำทำนายที่รุนแรงที่สุดก็คือ เธออาจจะไม่ได้กลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีก และอาจจะต้องจรลีหนีบ้านเกิดอีกคนหนึ่ง หรืออาจถึงขั้นไม่มีโลกให้อยู่ ซึ่งเป็นคำที่รุนแรงกว่าคำว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ที่เคยใช้ทำนายคุณทักษิณเมื่อ 17 ปีก่อน ซินแสยังวิเคราะห์หงอเฮงของคุณแพทองธารว่า แม้ใบหน้าจะผ่านการศัลยกรรม แต่โครงสร้างเดิมโดยเฉพาะโหนกแก้มที่สูงเหมือนคุณหญิงพจมานทำให้เป็นคนใจร้อน แข็งกระด้าง และดื้อรั้น ซึ่งอาจส่งผลถึงปัญหาชีวิตคู่ในอนาคต ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ซินแสจึงยืนยันว่าคุณแพทองธารควรจะลาออก เพื่อให้ปัญหาของบ้านเมืองยุติลง ก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามไปถึงขั้นระเบิดปืนไฟในช่วงปลายปี ส่วนคุณทักษิณการกลับมาครั้งนี้ซินแสมองว่าคือการกลับมารับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ เดือนกรกฎาคมคือเดือนที่หนักที่สุด และหากผู้มีอำนาจมองว่าการยืดเยื้อคดีความจะทำให้บ้านเมืองแย่ลง การตัดสินที่รวดเร็วอาจเกิดขึ้นได้ และปมปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ ซินแสยังชี้ให้เห็นถึงรอยร้าวระหว่างตระกูลชินวัตรและฮุนเซน ว่ามีการหักหลังกันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณแพทองธารต้องเผชิญมรสุมลูกใหญ่ และเรื่องราวความขัดแย้งของสองตระกูลนี้ยังไม่จบ แล้วถ้าไม่ใช่คุณแพทองธาร ใครคือแคนดิเดตคนต่อไป ซินแสได้ไล่เรียงไว้หลายคนพลเอกประยุทธ์ ท่านถูกแนะนำให้อยู่เบื้องบนจะดีกว่า แต่ก็อาจจำเป็นต้องลงมาช่วยดูแลบ้านเมืองในช่วงตุลาอาถรรพ์พลเอกประวิตรดวงท่านดี เป็นปีที่สมพงษ์แต่ติดปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยที่นั่งทำงาน ส่วนคุณพีรพันธ์โหเงาเฮงดี แต่อยู่ในช่วงชง โอกาสจึงยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่คุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ซินแสบอกว่าเป็นบุคคลที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้ แม้ปีนี้จะยังวุ่นวาย แต่เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่าน และหากได้ขึ้นมาอาจจะมาเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้น แต่ปีทองที่แท้จริงของท่านคือปี 2569 และ 2570 ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การทำนายแบบเลื่อนลอยนะครับ ซินแสอธิบายว่ามันเชื่อมโยงกับหลักฮวงจุ้ย อย่างเรื่องประตูทางเข้าทำเนียบรัฐบาลในสมัยลุงตู่ ซึ่งเคยเป็นทิศที่ถูกต้องในยุค 8 แต่เมื่อเข้าสู่ยุค 9 ประตูที่ถูกต้องยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน การเลือกใช้ประตูที่ถูกทิศจะทำให้หนทางราบรื่น และที่น่าสนใจคือคำทำนายเหล่านี้มันสอดคล้องกับผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่กว่า 49% คาดว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก และอีก 42% คาดว่าจะมีการยุบสภา ซึ่งมันตรงกับทางออกที่ซินแสได้แนะนำไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ดังนั้นจากคำพยากรณ์ทั้งหมด ชะตากรรมของรัฐบาลและตระกูลชินวัตรกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย โดยมีเดือนกรกฎาคมเป็นจุดชี้ขาด และมีตุลาอาถรรพ์เป็นบทพิสูจน์สุดท้ายของดวงเมือง ซึ่งเราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่เข้มข้น เจาะลึกทั้งเบื้องหน้าการเมืองและเบื้องหลังดวงดาวแบบนี้ และอยากรู้ว่าใครคือผู้ที่จะก้าวขึ้นมาท่ามกลางวิกฤต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเรา พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวร้อนที่กำลังเป็นกระแส และทุกคำทำนายที่อาจจะกลายเป็นจริงในไม่ช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ